ตูม นับเป็นการระเบิดอวกาศครั้งยิ่งใหญ่ที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ต้องขนลุก เมื่อพวกเขาค้นพบในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ ขนาดและพลังของมันนั้นมหาศาลขนาดว่าเอาไปเทียบกับมาตรฐานของจักรวาลดูแล้ว เรากำหนดจุดหมายปลายทางของเราไปที่กลุ่มกาแล็กซี่ในกลุ่มดาวยีราฟ ถ้าจรวดของเราบินได้ด้วยความเร็วแสง เร็วพอๆกับที่แสงจากหลอดไฟจะมาถึงตาของคุณเมื่อคุณเปิดไฟ ฟุบ เดี๋ยวนั้นเลย ก็ต้องใช้เวลา สองพันหกร้อย ล้านปี เพื่อไปยังจุดที่การระเบิดนี้เกิดขึ้นในอวกาศ สองพันหกร้อย ล้านปีมีอะไรเกิดขึ้นมากมายในช่วงเวลานั้นบนโลก มันนานมากก่อนที่ไดโนเสาร์จะถือกำเนิดซะอีก ตอนนั้นชีวิตดึกดำบรรพ์เพิ่งขึ้นจากมหาสมุทรและมุ่งหน้าขึ้นบก เรากำลังเดินทางเร็วกว่าความเร็วแสง และตอนนี้ก็มาถึงจุดหมายแล้ว บริเวณที่โล่งที่เรียกว่า Ground Zero ที่มีการระเบิดครั้งใหญ่ราวกับดวงอาทิตย์ หกร้อย ล้านดวงระเบิดพร้อมๆกัน แล้วบอกก่อนเลยว่าดวงอาทิตย์ของเราเนี่ยก็มหึมาใส่โลกหนึ่งล้านใบไว้ข้างในได้เลยนะ ซึ่งจริงๆแล้ว เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่ประกอบขึ้นเป็นระบบสุริยะทั้งหมดของเราคือดวงอาทิตย์เพียงอย่างเดียว ส่วนที่เหลืออีก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือดาวเคราะห์ ดวงจันทร์ ดาวเคราะห์น้อย และวัตถุจักรวาลอื่นๆที่ลอยอยู่รอบดาวของเรา และนี่คือเรื่องน่าทึ่งสุดๆ การระเบิดครั้งนี้กินเวลา หนึ่งร้อย ล้านปี นั่นคือจากโลกดิจิทัลในปัจจุบันที่มีสมาร์ทโฟนและรถยนต์ขับเอง ย้อนกลับไปถึงยุคไดโนเสาร์ แล้วอะไรที่ทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ในอวกาศล่ะ จะเป็นอะไรไปได้นอกจากหลุมดำ สัตว์ประหลาดตัวนี้กลืนสารเข้าไปมากจนสำลัก และยิงลำแสงพลาสมาออกมา พวกมันตัดผ่านอวกาศและก่อตัวเป็นพื้นที่รกร้างของจักรวาลรอบๆบริเวณนั้น คนต่างคิดกันว่านี่เป็นการระเบิดครั้งใหญ่ที่สุดในจักรวาล แต่ไม่ช้าก็มีการทำลายทุกสถิติเกิดขึ้น เรามุ่งหน้าไปยังกระจุกกาแล็กซี่อีกแห่ง ชื่อว่ากลุ่มดาวคนแบกงู การระเบิดดังสนั่นในนั้นมีพลังมากกว่ากลุ่มดาวยีราฟ ห้า เท่า มันใหญ่มากจนคุณเอากาแล็กซี่ทางช้างเผือก สิบห้า กาแล็กซี่มาเรียงต่อกันในพื้นที่ระเบิดได้ง่ายๆ โปรดรู้ไว้ด้วยว่ากาแล็กซี่ของเรามีเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่กว่า หนึ่งแสน ปีแสง และเป็นที่ตั้งของดาวอีก สองแสน ล้านดวง โว้ว ใช่แล้ว นับเป็นการระเบิดในอวกาศครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่บิ๊กแบงที่เริ่มต้นเมื่อ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านปีก่อน แล้วที่มาของการระเบิดครั้งนี้คืออะไร เพื่อที่จะตอบคำถามนั้น เราต้องมาเปรียบเทียบแบบง่ายๆกันก่อน เช่นเดียวกับบนโลก อวกาศก็มีเมืองใหญ่เป็นของตัวเอง นิวยอร์กและโตเกียวแห่งจักรวาลเหล่านี้มีขนาดมหึมา และคำว่ามหึมาก็ยังเปรียบไม่ได้กับความใหญ่ที่แท้จริง แต่นั่นแหละ ฉันพยายามแล้ว พวกมันมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่ากลุ่มกระจุกกาแล็กซี่ ที่ใจกลางของหลุมดำขนาดใหญ่ที่สุด คุณจะพบหลุมดำมวลยวดยิ่ง ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ยังไม่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับพวกมันมากนัก แต่ทฤษฎีกล่าวว่าโดยพื้นฐานแล้วพวกมันเป็นกลุ่มสสารที่ถูกบีบให้กลายเป็นจุดเล็กๆที่วัดไม่ได้ด้วยซ้ำ เพราะมันมีขนาดเล็กมากมายนับไม่ถ้วน ใช่ ซับซ้อนจริง ลองคิดดูสิ มันเหมือนกับการเอาโลกทั้งใบมาย่อส่วนให้มีขนาดเท่าเม็ดข้าว ข้าวเม็ดนั้นจะยังคงมีน้ำหนักเท่ากับโลก ทุกอย่างจะถูกรวมแบบอัดแน่นสุดๆ เพราะงั้นสสารที่มากขึ้นจึงเท่ากับแรงโน้มถ่วงที่มากขึ้น หมายความว่าแรงดึงของหลุมดำนั้นแข็งแกร่งจนหนีไม่พ้น แม้แต่แสงผ่านออกมาไม่ได้ เป็นที่มาของชื่อหลุมดำ ที่น่าตลกก็คือเรามองด้วยตาไม่เห็น หลุมดำไม่เรืองแสงหรือสะท้อนแสง แต่แค่ดูดกลืนแสงเข้าไปเหมือนสปาเกตตี้ น่าอร่อย แค่คิดถึงก็ทำให้ฉันหิวแล้ว แต่กลับไปที่ระเบิดครั้งใหญ่ในอวกาศกันต่อ หลุมดำมวลยวดยิ่งระเบิดในกลุ่มกระจุกกาแล็กซี่กลุ่มดาวคนแบกงูแห่งนี้ เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้หยุดดึงทุกสิ่งรอบตัวเข้าไป เหมือนที่หลุมดำมักทำ แต่ตรงกันข้ามมันเริ่มพ่นของออกมา กระแสพลาสมาขนาดมหึมาฉีกผ่านอวกาศด้วยความเร็วแสง และทะลุออกไปไกลในระยะเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดห้า ล้านปีแสง ทุกหนึ่งในพันวินาทีมันเหมือนกับว่าระเบิด ที เอ็น ที สองหมื่น ล้านเมกะตันระเบิด และยังคงระเบิดอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาถึง สองร้อยสี่สิบ ล้านปี แต่ตอนนี้ฉันจะชวนให้คุณมาดูรุ่นเฮฟวีเวทของทางช้างเผือกที่แข็งแกร่งที่สุดในกาแล็กซี่ หลุมดำมวลยวดยิ่งที่ชื่อ Sagittarius A A Star มวลของเจ้านี่คือ สี่ ล้านเท่าของดวงอาทิตย์ และคุณจะชอบแน่ เพราะว่ามันอยู่ห่างจากโลกบ้านของเราเพียง สองหมื่นห้าพัน ปีแสง ในแง่ของพื้นที่สิ่งนี้ก็เหมือนกับอยู่ถัดจากบ้านของเราไปสองหลัง เดี๋ยวก่อนหน้าไม่ต้องกังวล ไม่ต้องย้ายเข้าของหนี เพื่อนบ้านของเรายอมเลิกนิสัยเก่าๆในการยิงไอพ่นร้อนขึ้นสู่อวกาศไปแล้ว แต่ในปี สองพันสิบเก้า มันทำให้นักดาราศาสตร์ต้องใจเต้นระส่ำกันเลยล่ะ ใกล้กับดาว Sagittarius A Star นี้ พวกเขาสังเกตเห็นแสงวาบที่สว่างกว่าปกติถึง เจ็ดสิบห้า เท่า ทฤษฎีของพวกเขาคือ หนึ่ง หลุมนั้นกลืนกินส่วนหนึ่งของดาวที่เข้าใกล้มากเกินไป หรือ สอง เมฆก๊าซพุ่งชนมัน หลังจากแสงสว่างขึ้นนานเป็นเวลา สิบสี่ ชั่วโมง ในที่สุด ดาว Sagittarius A Star ก็สงบลง ฮู้แต่ในอดีตเจ้ายักษ์ตัวนี้ขี้โมโหและรู้วิธีทำให้อวกาศสว่างขึ้น สามจุดห้า ล้านปีก่อนบรรพบุรุษที่เก่าแก่ของเรา ตอนนั้นในทางเทคนิคพวกเขายังไม่ได้กลายเป็นมนุษย์เลย ได้ถือกำเนิดในทวีปแอฟริกาแล้ว โดยไม่ได้ตระหนักถึงหายนะที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าเหนือพวกเขา ดูเหมือนสัญญาณไฟที่เปิดขึ้นอย่างกระทันหันและยิงลำแสงรูปกรวยออกมาสองครั้ง ทั้งหมดนี้ถูกกระตุ้นโดยเมฆไฮโดรเจนที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ หนึ่งแสน เท่า มันเข้ามาใกล้เกินไป และดาว Sagittarius A Star ก็ตอบสนอง พลาสมาไอพ่นเหล่านั้นตัดผ่านอวกาศเป็นระยะทาง สองแสน ปีแสง พวกมันไม่หยุดไปอีก สามแสน ปี นั่นก็แค่การดีดนิ้วในระดับจักรวาล แต่นักดาราศาสตร์ยังคงพบร่องรอยของการระเบิดในครั้งนั้น แม้กระทั่งทุกวันนี้ ดาวนิวตรอนยังรู้วิธีจุดพลุดอกไม้ไฟที่ดุเดือดด้วย พวกมันปรากฏขึ้นหลังจากดาวยักษ์หมดเชื้อเพลิงและพังทลายลงใส่ตัวเอง ลองนึกภาพดวงอาทิตย์ทั้งดวงถูกบีบให้เล็กลงจนกลายเป็นเมืองเล็กๆ ใช่ นั่นทำให้ดาวนิวตรอนมีความหนาแน่นและหนักมากอย่างไม่น่าเชื่อ สสารของมันหนึ่งช้อนชามีน้ำหนักประมาณ สิบ ล้านตัน พวกมันหมุนเร็วมาก หมุนเป็นร้อยๆครั้งต่อวินาที และสำหรับบางดวง พวกมันยิงลำแสงพลังงานออกมาจากดาว ทำให้ดูเหมือนประภาคารจักรวาล ดาวนิวตรอนที่น่าสนใจที่สุดดวงหนึ่งอยู่ในกลุ่มดาวคนยิงธนูเหมือนกับหลุมดำ มันมีแรงโน้มถ่วงที่ทรงพลังและดึงสสารมากมาย ทั้งหมดนี้รวบรวมไว้ในแผ่นหมุนขนาดใหญ่ ดาวดวงนี้ขับเคลื่อนโดยไฮโดรเจนจากดาวฤกษ์ใกล้เคียง มันกลืนเพื่อนบ้านของมันโดยรับสสารมากมายเข้ามาจนมันเริ่มร้อนขึ้น ผลลัพธ์คือลูกไฟขนาดมหึมาพุ่งออกมาจากพื้นผิวของมัน นักดาราศาสตร์พบเห็นสิ่งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ปี สองพันสิบเก้า พวกเขาเห็นแสงวาบสว่างขึ้นในอวกาศ ยี่สิบ วินาที นับเป็นการระเบิดที่สว่างที่สุดที่นาซาเคยเห็นมา ดาวดวงนี้ใช้พลังงานในการปล่อยแสงครั้งนี้มากกว่าที่ดวงอาทิตย์ผลิตได้ในเวลากว่าหนึ่งสัปดาห์ แต่แน่นอนว่าไม่มีอะไรที่จะเอาชนะการระเบิดที่ใหญ่ที่สุดได้ นั่นคือสิ่งที่นำชีวิตมาสู่จักรวาลทั้งหมดของเราตามทฤษฎีที่เป็นที่นิยม แต่ก่อนอื่นมาฟังเรื่องปูมหลังกันสักหน่อย นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่ามีเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของจักรวาลเท่านั้นที่เป็นดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์น้อย ดาวหาง เมฆ ฝุ่น คุณ ฉัน หนูชินซิล่าของคุณ โดยทั่วไปก็ทุกชีวิต และทุกสิ่งที่คุณเห็นได้ด้วยตา แล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคืออะไรล่ะ สิ่งที่มีชื่อดูลึกลับและน่าสงสัย พลังงานมืดและสสารมืด พูดง่ายๆก็คือพวกมันเหมือนหยินและหยางของอวกาศ สสารมืดทำให้สิ่งต่างๆดึงดูดเข้าหากันด้วยแรงโน้มถ่วง ซึ่งเป็นเสมือนกาวของจักรวาลของเราที่ทำให้ทุกสิ่งอยู่ด้วยกัน พลังงานมืดทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม มันทำให้สิ่งต่างๆเคลื่อนออกและแยกออกจากกันตามทฤษฎี และที่น่าแปลกก็คือพลังงานมืดทำให้สิ่งต่างๆเคลื่อนห่างไกลจากกันมากขึ้น นักวิทยาศาสตร์มองเห็นสิ่งนี้ได้ด้วย ยิ่งกาแล็กซี่อยู่ห่างไกลมากเท่าไหร่ กาแล็กซี่ก็ยิ่งเคลื่อนที่ออกจากโลกเร็วขึ้นเท่านั้น แต่พลังทั้งสองนั้นไม่ได้มีอยู่ตั้งแต่แรก อันที่จริงเมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านปีก่อนไม่มีอะไรอยู่เลย ทุกอย่างรวมตัวกันเป็นจุดเล็กๆที่มีขนาดเล็กมากมายนับไม่ถ้วน ฟังดูคุ้นๆไหม ใช่ จุดหดตัวตลอดกาลลึกลับนี้ก็อยู่ใจกลางหลุมดำเช่นกัน และเรียกว่าภาวะเอกฐาน เป็นที่ที่วิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์อันล้ำค่าของเราอธิบายไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่น่างงงวยที่สุด แต่อยู่มาวันหนึ่ง จุดที่หนาแน่นและร้อนแรงอย่างไม่น่าเชื่อ เริ่มขยายออกไปทุกทิศทาง และมันเติบโตเร็วกว่าความเร็วแสง เพิ่มขนาดเป็นสองเท่าร้อยเท่าภายในเสี้ยววินาที ถ้าคุณอยากรู้รายละเอียด มันคือหนึ่งในร้อยของพันล้านของล้านล้านของล้านล้านของวินาที ยิ่งเวลาผ่านไปก็ยิ่งเร็วขึ้นและใหญ่ขึ้น และตั้งแต่นั้นมามันก็ขยายออกไปเรื่อยๆ เหมือนการเป่าลูกโป่งที่ไม่มีวันแตก นักวิทยาศาสตร์เรียกการขยายตัวนี้ว่า บิ๊กแบง